ค่ะ เอฟ ซี ช่องน้อยระเบอ เอ้ยน้อยคนสกลระเบอ มาเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกัน นี่เด้อข้าวสวยฮ้อนๆถ้วยน้อยๆแต่ว่ากับนี่กินหลายกว่าหมู่พุ่นปะ มาเด้อค่ะเด้อ อันนี้ของพ่อใหญ่ พ่อใหญ่กินข้าวต้มธัญพืชนะคะ ต้มรวมไปหมดเลยค่ะสามปีเลย เรากินแบบนี้นะ จะกินแบบนี้เนาะคนอายุมากก็จะกินแบบต้มผักนานๆให้มันเปื่อยนะคะเนาะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ผู้เฒ่าปานกลางเนี่ยกินแบบนี้ค่ะ แก้วยังดีก็กินแบบนี้ค่ะเพิ่นบ่กินไก่ พ่อใหญ่แล้วบ่กินไก่ ก็เลยข้อยก็เลยกินผู้เดียว ใส่ปลาร้าไปหน่อยแล้วก็ใส่อันผัก ใบมะระนะคะ ยอดมะระนะคะแซ่บเสยค่ะพี่น้อง มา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 กินนำกันค่ะ มื้อเที่ยงนะคะ มื้อเที่ยงค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ